หลังจากที่เมื่อคืนนี้ฝนตกเบิดคืนพี่น้อง ตื่นเช้ามาเฮากะมื้อนี้กะทางสวนเฮาแม่มุกกะมาตัดกิ่งไม้นะคะ ตัดฟอร์มต้นไม้ให้เพิ่นงามนะคะ เอากิ่งไปนำนะคะ มื้อนี้กะตัดฟอร์มนี่จ้ะ แบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเพิ่นเลยช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงฤดูฝนเนาะ ยอดไม้ของเฮาหรือว่ากิ่งไม้ของเฮามันก็จะยาวไวเป็นพิเศษนะคะ ขนาดเฮาบ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะคะนี่ แล้วเพราะว่า รากเพิ่นก็จะเริ่มลงดิน แล้วก็ยอดไม้มันก็สิยาวแล้วก็งามนะคะ เฮาก็จะมาตัดเอาพุ่มเอาฟอร์มนะคะ ให้เพิ่นได้อ่าออกดอกนะคะ เฮาก็ถ้าฝนตกแหน่เฮาก็ ห่างน้ำแหน่นะคะ จะได้ดอกดีนะคะ ถ้าเฮาปล่อยให้เพิ่นไว้ให้เพิ่นลงดินไปเรื่อยๆเพิ่นก็จะงามไปเรื่อยๆใหญ่ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นเกะกะมื้อนี้ก็อ่าเข้าสวนตัดฟอร์มใหม่นะคะ ยามมื้อเช้าเนาะอากาศดีๆนะคะมื้อนี้ก็ตัดอยู่ประมาณจักสองสามร้อยต้น อ่านี่เลยค่ะกิ่งแบบนี้นะคะ ก็จะได้ยอดพอดีพอดีกับปักชำนะคะก็อ่านี่เห็นบ่ถ้าเราบ่ตัดน่ะมันจะยาว มันจะโผล่โดเดนะคะ พอเราตัดไปปุ๊บกิ่งหนึ่งก็จะแตกเป็นสองกิ่งสามกิ่งเราก็จะได้ฟอร์มเราจะค่อยได้พุ่มสวยๆ พอเวลานั้นเราก็ถ้าเราบ่ได้เอาไปค่ะแบบว่ายังบ่ทันมีผู้มารับยังมีบ่ทันมีลูกค้ามาต้องการนะคะเราก็ต้องได้ตัดอีกเด้พี่น้องเห็นบ่พุ่มมันก็จะบาง แต่ว่าถ้าเราตัดเข้าตัดเข้าแบบนี้ ตัดเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย ตัดฟอร์มนิดๆๆๆเขาเรียกตัดฟอร์มนะคะ ตัดพุ่มนั่นแหละนะคะ ตัดพุ่มแต่ว่าอ่าบางที่บางหม้องเพิ่นก็จะเอิ้นตัดฟอร์ม แต่ทางสวนเราเอิ้นตัดฟอร์มนะคะ แต่ว่าทางพื้นบ้านอาจสิบ่รู้อาจสิว่าตัดกิ่งเนาะเนี่ยกิ่งพอดีพองามแบบนี้ เอาไปก็รูดใบออกปักเลยนะคะ ทุกคนค่ะมื้อนี้ก็ปักอ่ามื้อนี้ก็ตัดนะคะ ตัดคนเดียวแรกๆก็ตัดคนเดียวแหละ พอสักพักมาพ่อบ้านก็เริ่มมาซอยนะคะอ่าเพราะว่าอ่าสองสามร้อยต้นตอนแรกว่าสิแล้วคนเดียวนะคะบ่แล้วนะคะ แดดก็เริ่มออกนะ ความร้อนก็เริ่มมานะคะ ก็เลยเป็นที่มาต้องแบบเพิ่นต้องมาซอยนะคะนี่ พุ่มแต่ว่าพุ่มก็งามอยู่นะคะเราใส่ไม้ต้นใหญ่ทายเนาะ ก็งามอยู่ใบเบิ่งดิสังเกตได้นะคะ ถ้าไม้ถ้าต้นไม้เราได้ดอก เอ้ยได้ได้ฝนนะคะ ใส่ปุ๋ยเข้าไปแหน่ได้ฝนแหน่นะคะ จะบ่มี จะบ่มีดอกนะคะ นี่กิ่งไม้ตัวนี้เราก็บ่ได้ทิ้งนะคะ ติด อ่าพอเราตัดแล้วเราก็จะไปรูดใบ รูดหยังออกนะคะ เหลือไว้แต่พอปักชำนะคะ จะบอกให้นะคะ การที่แบบ ได้กิ่งได้ยอดแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ใส่น้ำยาอ่อนๆ ใส่วิตามินอ่อนๆนะคะ แล้วจุ่มแล้วก็ไปปักชำทุกคนค่ะ ติดดี บางครั้งติดดีกว่ากิ่งที่แบบ อ่า อันนี้ก็ตัดแล้วนะคะ ติดดีกว่าแบบหาก หากออกดีกว่าไม้แก่ๆนะคะ ตอนนี้เราก็ตัดแล้วค่ะ ทุกคนสวยงามมากๆนะคะ อ่า ห่างน้ำแน่นิดหน่อยสักพักหนึ่งดอกก็จะออกสวยๆนะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกคน ปังๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยเช้านี้ร้อนแล้วค่ะ